สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เพลินเกมมิ่ง พบกับชายสยาม เรามาเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเกม Atelier Iris กันนะครับ ก่อนจะเข้าสู่การเดินทาง เรามาดูคำศัพท์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นในคลิปนี้กันก่อนนะครับ Charcoal Stink Flay Return Gem ก็ใช้ได้แล้ว อ่า โอเค ใช้อันหนึ่ง ผสมไปก่อน Return Gem ก็ดีเหมือนกัน คล้ายๆใบ เอ่อ คล้ายๆ scroll ไว้ ไว้ teleport กลับเมืองนะครับ เผื่อเราเดินใน dungeon แล้วเราขี้เกียจกลับนะครับ เราก็ใช้เนี่ยแหละ คือไม่ว่าจะอยู่ในดันลึกแค่ไหน ไม่ว่าจะอยู่ในถ้ำอยู่ในป่าอะไรก็แล้วแต่ พอใช้ Return Gem ปุ๊บก็คือบินออกมานอกเมือง เอ่อ นอกแผนที่เลย เยี่ยมสุดๆ Flay Hammer อ่า โอเค เราไปทำ Damask Ring Damask Ring ทำไมต้องใช้ไอเทมชิ้นนี้ด้วยล่ะเนาะ อันนี้มีเยอะใช้นี้แล้วกัน เอ๊ะ มันบอกว่าเพิ่มความสามารถให้ใครได้บ้าง สามคนเลยเหรอ น่าสนใจเนาะ อย่างนี้ต้องหกอันแล้วแหละ แล้วก็จะเอาไปผสมไอ้ Flay Hammer ด้วยก็ ก็ดังนั้นก็ทำเจ็ด ถึงแม้นอจะยังไม่อยู่ปาร์ตี้แต่ว่า ผมก็ทำเผื่อไว้ก่อนเผื่อเขากลับมานะครับ เรายังจะรอเธอเสมอ <laughs> เออ charcoal เมื่อกี้เราไปซื้อไอเทมมาด้วยนะ จากร้านของยัช ทำสัก อ่า ทำสักสองอันแล้วกัน ไหนๆเฟลก็ใช้ได้คนเดียว แต่เราอยากทำสองอันเพื่อให้มันคูณสองไปเลยเวลาเก็บเวลกับมอนตัวเดียว ตุ้ม เหม็นมาก อื้อหือ ควันเต็มบ้านเลย กลิ่นมันเหม็นไปถึงข้างนอกเลยแล้วเนี่ย โอ้ โทษทีนะเมล่า มันเหม็นขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เป็นไรหรอก เขาก็พูดไปว่า เออ เขาเคยทำเหม็นกว่านี้นะ เล่าเรื่องราวไป ว่าทิ้งไว้ตาก ตากของเน่าไว้สิบวัน สิบเอ็ดวันเหม็นกว่านี้อีก แต่นี้ โอ้โห ไม่เบาเหมือนกันแหม ขนาดรายละเอียดที่ว่าเหม็นๆกว่าๆเนี่ย เขายังจำได้หมดเลยนะ อุ้ย แต่เรามาดูเรื่องนี้ก่อนดีกว่านะ ดูเรื่องบ้านของเราก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งไปยุ่งคนอื่น โอเค มันก็เป็นแค่เหตุการณ์เล็กๆนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้เรายังไม่มีไอเทมนี้ ทำไม่ได้ อันนี้ทำได้ รับประกัน อันเดียวพอแหละผมคงไม่ได้ใช้หรอก ก็ไม่แน่อาจจะได้ใช้มันเพิ่มเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็เพิ่มป้องกัน มันก็น่าจะมีดีเนาะ ส่วนอันนี้ Flame Hammer ผมทำได้แล้วจำได้ไหม อ่า อันนี้แหละ ทำอันเดียวก่อนมาดูว่ามันทำอะไรได้ Flame Hammer นะครับ ไว้ใช้ทุบหินในฉากนะครับ ปกติผมจะสลายธาตุเอาธาตุเนาะ แต่นี่คือเราสามารถทุบเพื่อเอาหินได้ ยัชมาหาอีกแล้ว ว่าไง อืม เราอยากได้ไอเทมใหม่ๆในการขายในร้านของเขานะครับ ขนาดเป็นเด็กก็เริ่มรู้จักทำมาหากินแล้วเนาะ อืม ก็เลยคิดว่าวีเซ่น่าจะมีอะไรมาขายเนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเรามีหรือเปล่า เฮ้ย ค้อนนั่น เขาหมายถึง Flame Hammer นะครับ เป็นตำรา เออเป็นไอเทมที่เกิดจากตำราที่เราซื้อของนายมานั่นแหละ อืม มันเป็นตำรา มันเป็นไอเทม เออ มันเป็นตำราที่อยู่เขามานานแล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรยังไง เขาก็เลยเอามาขาย เราก็เลยซื้อมาทำ เพราะเราเป็นนักแร่แปรธาตุ ไว้ทำ อ่า ไว้ ไว้ทุบหินนะครับ เอาเศษแร่ เอาเศษเพชร อืม เราอาจจะเจอเพชรข้างในอ่ะ ที่เรา อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ดีดลูกคิดหาเงินก่อน ดูเหมือนว่าการขุดแร่ก็เป็นธุรกิจที่ดี <laughs> ความโลภเป็นเหตุไม่เจตนา ถ้าเจอ อ่า จะขาย Flame Hammer ไหม เราจะจ่ายให้คุณด้วยนะ ทำห้าอัน เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราค่อยไปหาเขา เอ้ย ผสมได้หรือเปล่า น่าจะได้นะ เพราะว่าเราผสมไอเทมมานาขึ้นมาครั้งนึงแล้ว แล้วที่เหลือก็สามารถใช้ธาตุได้ แต่ผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า อ๋อ พอ โอ้โห เหลือ สบายสบาย ห้าอันนี่ขี้หมูขี้หมามาก ผสมไปแปดสิบอันเลย เผื่อผมเจอกลางทางจะได้ทุบเอาแร่ไปเลย ไม่ค่อยโลภเลยเนาะ แปดสิบอัน Flay Hammer อ่ะ เอามาให้แล้ว เยี่ยมเยี่ยม ให้ โอ้โห ให้มาตั้งแปดร้อย เยี่ยมมาก เมื่อกี้เราใช้ธาตุโลหะ ห้า ห้าหน่วยเอง แลกกับเงินแปดร้อยนี่คุ้มสุดๆแล้ว ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้ว นี่คือการเล่นแร่แปรธาตุเนาะ ดูเหมือนเราจะผสมของหมดแล้ว ดูเหมือนจะมีวัตถุดิบใหม่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อกี้เราไปเปิดกล่องได้สตริงมาเนี่ย แล้วเราเอามาใช้ผสมของเราอาจจะได้ไอเทมอื่นด้วย คือถ้าเราเปลี่ยนไอเทมไปแล้วมันไปตรงกับตำราเขาพอดี ก็จะได้ของพิเศษเพิ่มขึ้นมา Silk cloth เป็นผ้าอีกแบบผ้าไหม เมื่อกี้มี cotton นะผ้าฝ้าย เปลี่ยนปุ๊บเป็นผ้าไหมเลย อืม โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บวัตถุดิบเพิ่มเติมแล้วก็เล่นแร่แปรธาตุให้ไอเทมกลายเป็นเงินก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมโลภมาก เดี๋ยวเจอกัน เราจะหยุดการเดินทางเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าคำศัพท์ใหม่ที่เราจะได้เรียนรู้มีอะไรบ้าง charcoal charcoal คือถ่านครับ ถ่านไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับ แต่เป็นถ่านไม้นะครับ คือการเผาไม้แล้วมันจะเป็นดำๆอ่ะ อ่า แล้วเอาพวกนั้นมาเป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มต่างๆ charcoal คือถ่านไม้แบบนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นถ่านที่เป็นถ่านหินนะครับ จะใช้คำว่า coal เฉยๆ จะไม่มีคำว่า char ที่อยู่ข้างหน้านะครับ stink แปลว่าเหม็นมากๆ เหม็นแบบกลิ่นฉุนกลิ่นเหม็น ไม่จำเป็นต้องเป็นเหม็นโสโครกอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นเหม็นไหม้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นในเกมที่ว่า เอ่อเราผลิต charcoal อยู่ เราผลิตถ่านไม้อยู่แล้วมันมันระเบิดมันไหม้มันเหม็นอ่านะครับ Flay ไอเทมที่อยู่ในเกมแล้วครับ มีชื่อว่า Flay Hammer เป็นค้อนที่ไว้ใช้ในการ flay flay เป็นกริยาครับ แปลว่า สกัด เซาะ กระเทาะ แทะออกมา ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าเราเอาไปใช้ในการทุบพวกแร่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ในฉากใช่ไหมครับ เพื่อให้เราได้หินได้แร่ออกมา ก็เหมือนกับการไปสกัดเอาหินออกมานั่นแหละครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ เล่นเกมก็เป็นประโยชน์ได้ถ้าเราเล่นเป็น แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ